สวัสดีค่ะทุกคน Srichand เขา launch ลิปออกมาใหม่นะ ตัวนี้ชื่อว่า Day to Glow เดี๋ยววันนี้มินจะมา create ลุคและทาทุกคนดูกัน มาเริ่มกันที่สีแรกเลยค่ะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ชื่อสีว่า Pretty Pink สีนี้จะเป็นสีชมพูชมพูออกพีชพีชหน่อย ให้ลุคหวานๆใสๆ ใช้ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่เบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ ชื่อสีว่า Naughty Red ค่ะ สีนี้จะเป็นสีส้มแดงสดใส ให้ลุคสาวเก๋ๆ แต่งหน้าไม่ต้องมากแต่สีปากเราต้องแซ่บ แล้วเขามาในขนาดที่กระทัดรัดพกพาง่าย แอบพกใส่กระเป๋าไปเติมได้ตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะ และเบอร์สุดท้ายนะคะ ศูนย์สาม ชื่อสีว่า Sassy Magenta ค่ะ สีนี้มีความเก๋มาก เป็นสีม่วงอมชมพูค่ะ มีความขี้เล่น สีจะอมม่วงมีสไตล์สุดๆ cool มากไม่ซ้ำใคร ตัวแม่อย่างเราต้องจัดค่ะ ทีนี้เรามาดูสวอชชัดๆทั้งสามสีกันดีกว่าค่ะ จริงๆแล้วทั้งสามสีเนี่ยมินว่าไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายหรือใครๆก็สามารถใช้ได้นะคะ เขามาในราคาเพียงแท่งละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะทุกคน ราคาสบายกระเป๋าสุดๆ จะนักเรียนนักศึกษาหรือใครก็ตามๆกันได้หมดเลยนะคะ หาซื้อได้เฉพาะที่ WATSONS เท่านั้นนะ